สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวปืนลูกโม่ Smith & Wesson นะครับ K14 ลำกล้อง 6 นิ้ว ยิงที่ระยะ 10 เมตรนะครับผม ชุดแรกผมจะยิง 5 นัดก่อนนะครับ เรามาดูกลุ่มกระสุนกันนะครับผมว่ากลุ่มจะได้แบบไหนเป็นเช่นไรนะครับ เชิญครับ เดี๋ยววางไกลก่อนนะครับผม วางไกลให้คุ้นชินนะครับ โอเค 5 นัดบรรจุครับ เริ่ม 5 นัดเคลียร์ เช็คกลุ่มกระสุนกันครับ กลุ่มกระสุนยิง5นัดนะครับ 1 2 ซ้อนกันนะครับเป็นรูเดียว นัดที่3นัดที่4และนัดที่5นะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าครับปืนไม่แน่นพอนะครับ อาจจะมีการกำหลวมหรือว่าจังหวะเหนี่ยวไก พลาดไปนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าเดี๋ยวจะแก้ไข อีก5นัดนะครับ เรามาดูกันว่า อีก5นัดจะเป็นยังไงนะครับเชิญครับ ต่อกันเลย5นัดบรรจุครับ ต่ออีก5นัด พร้อมครับ เรียบร้อยครับผม5นัด อ๋อ ยังครับเหลืออีก1นัดโทษทีครับ เรียบร้อยครับผมนัดที่10นะครับ ครบ10นัดครับไปดูเป้ากันครับ เป็นเคลียร์ ครับยิงครบ10นัดแล้วนะครับกลุ่มกระสุนก็จะออกเป็นแนวนี้นะครับ ซ้ายขวาถือว่าน้อยมากนะครับส่วนมากเป็นแนวตรงนะครับ ครับ สำหรับการทดสอบ Smith & Wesson ลำกล้อง 6 นิ้วนะครับ ถือว่า เป็น10นัดแรกนะครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้ ผมก็ไม่ได้ยิงนานละนะเหมือนเดิมนานๆมาซ้อมที ก็ถือว่าพอใจนะครับผมสุดยอดครับ
เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ